ช่วงนี้เรียกได้ว่ากลับมาฮิตกันอีกครั้งสำหรับเกม FIFA Online 4 ก็ซึ่งเรียกได้ว่ามีผู้เล่นมือใหม่ค่อนข้างมากเลยก็ว่าได้หลังจากที่ผ่านมาหลายๆเดือนเนี่ยสำหรับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผู้เล่นหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็คลิปล่าสุดที่ลงไปเนี่ยก็คือวิธีการคลึงบอลนั่นเอง วันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างที่จำเป็นกับชีวิตในการเล่น rank มากๆนั่นเองคือท่าตอกไข่นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตอกไข่ควรใช้จังหวะไหนบ้างควรจะเป็นจังหวะไหนบ้างตัวกี่ดาวใช้ได้บ้างคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ทุกคนคือแฟนพันธุ์แท้ช่องเส้นสนามอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยหรือกด subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆถ้าใครกดแล้วก็จะตามไปดูคลิปด้านในกันเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ playlist สาระน่ารู้อีกแล้วสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้เข้าไปดู playlist นี้เลยนะเข้าไปที่หน้าช่องพี่เลื่อนลงมาล่าสุดจะเห็นคำว่าสาระน่ารู้ก็ลองเข้าไปดูละกันนะครับสำหรับท่าตอกไข่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่าที่เรียกว่ายอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับผู้เล่นที่จะทำท่านี้ได้ต้องมี skill move อยู่ที่ 3 ดาวขึ้นไปนั่นเองเขาจะทำได้นั่นเองถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะทำไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับท่าตอกไข่เนี่ยจะเป็นท่าที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงประมาณนึงแต่ว่าต้องทำให้มันตรงจังหวะนั่นเองนะเพราะว่าอันดับแรกเลยการตอกไข่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการดันบอลไปข้างหน้า1จังหวะนั่นเองนะครับแล้วมันจะทำให้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบประมาณนึงเวลาเราอยู่ในพื้นที่แคบเนี่ยเรากดท่านี้มีโอกาสที่จะหลุดพ้นหรือแบบว่าออกจากกับดักที่แบบว่าโดนปิดมุมโดนอะไรอย่างนี้อยู่ไม่มากก็น้อยเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะพาสอนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในไฮไลท์ว่ามันควรจะทำจังหวะไหนบ้างแล้วกันนะครับสำหรับท่าตอกไข่นะครับสมมุติว่าพี่ขอซูมตรงนี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมีจอแยกให้ดูแล้วกันครับอ่ะดูนะครับสมมติว่าเราจะไปขวาเนาะแล้วกดอนาล็อกขวาซ้ายห้ามกดวิ่งนะครับย้ำนะห้ามกดปุ่มวิ่งสมมติเราจะเดินไปซ้ายไหมเดินไปซ้ายแล้วกดดันไปซ้ายเหมือนกันเลยซ้ายซ้ายก็ขวา ห้ามกดแบบพร้อมกันเร็วๆอย่างนี้นะมันไม่ทันนะครับ ไปขวาอีกทีนึงครับขวาซ้ายหน้าแบบนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมีขึ้นรูปให้ดูนะครับสมมุติถ้าจะไปข้างหน้าก็กดหน้าแล้วก็หลังแบบนี้สมมุติถ้าจะไปหลังก็หลังแล้วก็หน้าแค่นั้นเลยครับไปทางไหนกดทิศทางนั้นก่อนแล้วก็กดไปอีกย้อนอีกทิศทางหนึ่งนั่นเองนะครับดูอีกทีนึงครับไปข้างหน้าปุ๊บประมาณนี้นะฮะเอาละเดี๋ยวพี่จะพาให้ดูว่าสำหรับใครที่แบบว่ายังกดไม่เป็นเนี่ยแนะนำว่าให้มาลองตรงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ช่ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูว่ามันควรจะใช้จังหวะไหนบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปดูในไฮไลท์เลยครับ เอาละครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับท่าตอกไข่เป็นยังไงบ้างครับพี่รู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าอาจจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ขออนุญาตแนะนำเป็นผู้เล่นใหม่แล้วกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยใครที่แบบว่าชอบโชว์ท่าหรือใครที่แบบว่าอินดี้อยู่แล้วเนี่ยท่าพวกนี้ก็ถือว่าจำเป็นมากๆเลยนั่นเองนะครับอยากให้พี่สอนท่าอะไรหรืออยากให้พี่ทำสาระน่ารู้เกี่ยวกับการสอนอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ